ชิปป์สไมล์เซอร์วิสเปิด 3 แพ็กเกจลงทุนใหม่ คุ้มค่าลงทุนทั้งถูกทั้งแถม ปัจจุบันเรียกได้ว่าเป็นยุคออนไลน์อย่างสมบูรณ์แบบ การเลือกลงทุนธุรกิจใดๆ จึงต้องให้สอดคล้องกับความต้องการจำนวนมาก thaifranchisecenter มองว่าร้านสารพัดบริการถือเป็นอีกหนึ่งการลงทุนแห่งยุค ที่เหมาะสมกับการลงทุนในยุคนี้ โดยชิปป์สไมล์เซอร์วิสมีประสบการณ์มายาวนานกว่า 6 ปี ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า 5,600 แห่ง ได้เปิดตัว 3 แพ็กเกจลงทุนใหม่ จัดหนัก จัดเต็ม ทั้งถูกทั้งแถม เพื่อเพิ่มโอกาสให้คนสนใจได้เลือกลงทุนสร้างธุรกิจให้มีรายได้มากขึ้น 3 แพ็กเกจลงทุนใหม่ของ ชิปป์สไมล์เซอร์วิส คุ้มค่าในการลงทุน 1. แพ็กเกจ Basic ราคา 1,990 บาท สิ่งที่จะได้รับในแพ็กเกจนี้คือธงไวนิลญี่ปุ่นพิมพ์ละเอียด 2 หน้า ขาตั้งฐานกลมขนาด 60 คูณ 150 เซนติเมตร ไวนิลพิมพ์ธรรมดาเจาะตาไก่ขนาด 350 คูณ 100 เซนติเมตร เครื่องสแกนบัตรประชาชน 1 เครื่อง ระบบโปรแกรมหน้าร้าน ตลับเมตร สื่อโปสเตอร์ขนาด A3 จำนวน 5 สื่อ และสื่อโปสเตอร์ขนาด A2 จำนวน 3 สื่อ รวม 8 สื่อ แถมฟรี ซิม AIS จำนวน 5 ซิมมูลค่า 195 บาท เต็นท์การ์ด AIS A4 1 อัน เติมเงินเข้าระบบ Wallet ของร้าน 500 บาท เจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาและดูแลระบบ 2. แพ็กเกจ Standard ราคา 5,990 บาท สิ่งที่จะได้รับในแพ็กเกจนี้คือธงไวนิลพิมพ์ละเอียด 2 หน้า ขาตั้งฐานกลมขนาด 60 คูณ 150 เซนติเมตร ไวนิลพิมพ์ละเอียดเจาะตาไก่ขนาด 350 คูณ 100 เซนติเมตร ระบบโปรแกรมหน้าร้าน เครื่องปริ้นสลิป 1 เครื่อง เครื่องปริ้นสติกเกอร์ 1 เครื่อง ตลับเมตร เสื้อยืดคอกลมสีแดง 1 ตัว สื่อโปสเตอร์ A3 จำนวน 5 สื่อ และสื่อโปสเตอร์ขนาด A2 จำนวน 3 สื่อ รวม 8 สื่อ แถมฟรี ซิม AIS จำนวน 5 ซิม มูลค่า 195 บาท เทนการ์ด AIS A4 1 อัน เติมเงินเข้าระบบ Wallet ของร้าน 500 บาท เจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาและดูแลระบบ 3. แพ็กเกจ Premium ราคา 15,999 บาท สิ่งที่จะได้รับในแพ็กเกจคือ ตาชั่งดิจิตอลแบบตั้งพื้น ชั่งน้ำหนักได้สูงสุด 150 กิโลกรัม กล่องไฟสำเร็จรูป ขอบพ่นสีดำ 50 คูณ 50 เซนติเมตร ธงญี่ปุ่นไวนิลพิมพ์ละเอียด 2 หน้า ขาตั้งฐานกลมขนาด 60 คูณ 150 เซนติเมตร ไวนิลธรรมดาเจาะตาไก่ขนาด 350 คูณ 100 เซนติเมตร เครื่องปริ้นสลิป 1 เครื่อง เครื่องสแกนบัตรประชาชน 1 เครื่อง เครื่องปริ้นสติกเกอร์ 1 เครื่อง สายวัด 1 อัน เครื่องยิงบาร์โค้ดและ QR 1 เครื่อง สื่อโปสเตอร์ A3 จำนวน 5 สื่อ และสื่อโปสเตอร์ขนาด A2 จำนวน 3 สื่อรวม 8 สื่อ ระบบโปรแกรมหน้าร้าน แถมฟรี ซิม AIS จำนวน 10 ซิมมูลค่า 390 บาท เต็นท์การ์ด AIS A4 1 อัน สติกเกอร์ AIS 150 คูณ 60 เซนติเมตร เติมเงินเข้าระบบ wallet ของร้าน 2,000 บาท เจ้าหน้าที่ฝึกอบรมที่สาขา ค่าเดินทางเก็บตามจริง เจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาและดูแลระบบ ทั้ง 3 แพ็กเกจใหม่ของ ชิปป์สไมล์ เซอร์วิส ทั้งถูกทั้งแถม สามารถเลือกลงทุนได้ตามต้องการ โดยมีทีมงานมืออาชีพ คอยให้คำปรึกษา และผู้ดูแลลงทุนทุกคนเป็นอย่างดี เป็นแฟรนไชส์ที่มีครบจบบริการในร้านเดียว ทั้งงานไปรษณีย์ ขนส่งชั้นนำ จุดชำระบิล ศูนย์รวมพรบภาษี และประกันภัย จุด drop สินค้า Lazada และจุดบริการขอสินเชื่อ เป็นต้น การเลือกลงทุนกับ ชิปป์สไมล์ คือโอกาสการสร้างรายได้ให้กับผู้สนใจลงทุนเป็นอย่างดี และมีโอกาสขยายกิจการให้เติบโตมากขึ้นในอนาคตอีกด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์ ชิปป์สไมล์เซอร์วิส โทร 02 009 0555
thaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ